ค่ะสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Pizza Pepperoni นี่คือคุณเชฟนะครับแต่คุณเชฟยังโหลดไม่ทัน แล้วกูก็เข้าเกมเร็วเกินร้อยเกมแล้วโหลดเสร็จก่อนดีไหม โอเคร้อยเกมโหลดมันเสร็จก่อนแล้วเราจะได้เห็นหน้าที่แท้จริงของ นี่คุณเพ เข้าไปเลยเล่นโหลด พิซซ่าเปปเปอโรนี่ เกมนี้ดีนะไม่มีระดับทุกคน นี่คุณเข้ามาแล้วจะเจอกับนรกที่แท้จริง นี่นี่คือร้านอาหารเปปเปอโรนีห้าบาทแมคเกอโรนีสามบาทไวน์สี่ นักกินผักสามบาทมนุษย์ห้าบาทโอ้เลยเจ็บถูกเจ็บหายเลยกินพวกเดียวกันดีไหมเนี่ย เฮียไม่มีกดอีโอ้ อ๋อ เออยินดีต้อนรับเข้าสู่อ้อเลยชิบกูตายเนี่ย ขอบคุณของคุณ ใครคือของคุณ อ้อเลเชฟ เฮียอะไรเนี่ย มนุษย์บอลโชคดีมันไม่เข้านานไม่ได้เก็บตำรวจเฮียโอเคด่านต่อมาอ๋อ กูต้องหนีใช่ไหมเนี่ย หินส่วนนี้อะไรเนี่ยเออช่างเถอะ โอเค นานนี้เขาก็บอกให้ตามพิซซ่าไปเพราะถ้าเราไม่ตามพิซซ่าไปคือมึงต้องโดน ไอ้นี่ไรนี่ไงที่กูบอกเชียมหาโหดนะเฮีย อย่ากินผมครับผมมี คุณคิดว่าระบบจะน่า อ๋อ อยากเล่นหมด ทำไมกูไม่แจก อันนี้แหละตายจริง มีไดโนเสาร์เลี้ยงด้วยโอ้โหมีไดโนเสาร์เลี้ยงบนไฮเทคเลยปะ อิว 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 อิวเกือบเกือบเกือบตาต่อมา easy เกมไม่มีระดับนี่แหละผมชอบ easy อยู่แล้วแล้วก็ hard อยู่แล้วด้วย ทำไมทำไมเขาไม่ทำตั้งแต่แรกเลยทำไมไม่ กำลังมาอ๋อ เขาทำอะไรด้วยนั่นน่ะนะหัวหายไปเลยนะนั่นน่ะ โอ้โห นั่นน่ะหน้าเขานั่นน่ะโอ้โหกำลังมาใช่กำลังมากูไปละ กูจะไปไหนล่ะโอเคดาต่อมาโอ้เช็ดเช็ดเอ๊ะกูโดน แมงมุม มันคือแมงมุมแน่จริงที่จะไปคุย อุ้ย ยังพอปิดอยู่ตรงนี้น่าหาอยู่ใช่ไหม นี่เราต้องทำตัวเบาๆอย่าไปโดนยายไม่อย่างนั้นโดนเขาแน่ โอ้โหด่านมันก็ยากซะเหลือเกิน กูตาย แล้วมันจะใส่มาทำไมมือแค่กระโดดธรรมดาธรรมดาโง่ๆแค่เนี้ยก็จบแล้ว โหเพื่อนกูรอดไปหมดเลยเหลือแค่กู แค่กูกูตาย ปิดอันนี้ก่อน trap เนี่ยไอ้ trap เนี่ย trap ก่อน กูเกลียดด่าน trap แล้วมึงจะใส่แบบนี้มาทำไมคนสร้างเหี้ยๆโอ้โหไอ้นี่ก็ กะซะเหลือเกิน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 โอ้ย ไม่ได้โดนนะเว้ย เวอร์เกิน อย่าแตะต้องโอเคกูไม่แตะต้องหรอก โอ้ย โอ้ยอ้อ กูมาเป็นมุมมองดีไหมเนี่ย นี่มันเกมเก่าด้วย เออเออ เออเออ เมื่อกี้กูแตะต้องได้ ไอ้เหี้ยมันโกงก็ได้ อ่านต่อมานี่มันด่านที่อะไรเนี่ยอย่าบอกอย่าเหยียบปุ่มโอเคกูไม่เหยียบปุ่มก่อน แหลก นั่นไงกูเหยียบปุ่มกูตายเลย ก็คืออย่าเหยียบปุ่มไม่อย่างนั้นมึงจะโดนขยี้โดยไอ้ น้ำน้ำนี่โอ้โห เกะกะโอ้โหไม่เกะกะโชคดีทะลุด้วยอ่ะเจ๋ง ถ้าไม่ทะลุก็คือกูตายตั้งนานแล้ว กูไม่เอาไม่เอาไม่เอามุมมองนี้กูว่ามุมมองที่ดารุชัดๆ กูรอดเออ กูรอด ขึ้นขึ้นขึ้นกูรู้ให้ขึ้นแต่มึงพิมพ์แบบนี้กูไม่เชื่อใจมึงนี่แหละโอ้โห ปรับภาษาดิ สัตว์เลี้ยงดิวเออเจ๋งมากสัตว์เลี้ยงมึงอะ สัตว์เลี้ยงมึงเป็นกระจอก ไหนไปดูดิสัตว์เลี้ยงมีตัวเหี้ยอะไรบ้าง เออช่างเถอะไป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  เนี่ย เขา อยู่นี่ อ๋อเลยเชฟ มันมาอีกแล้วใช่ไหม ทีนี้กูต้องมาสุ่มสี่สุ่มห้าอ้ายกับอีกนี่แล้วนะอ้าอ้านั่นไงโทษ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 โอ้กูรอด ไม่ นี่หว่า กูรอด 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 เกมนี้เหมือนกูไม่แทบตายเลยโอ้ โอ้โหโอ้โห โอ้โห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 กูรอด นี่มันเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ย อันนึงไม่แหลกเหมือนเขาไหนหยิบโคบา นี่มันโลโคกระดูกอะไรเนี่ยตลกชิบหายเลย เมื่อกี้กูได้โคบาแล้วไม่ใช่หรอ เอาโคบามาดิไอ้เหี้ยโคบาอยู่ไหน กูไม่ได้เห็นโคบาเลยเนี่ยหรือกูคลิกวะ ให้ทำเนี่ยอ๋ออ๋ออ๋อ อยู่ค้างตรงนี้มึงทำแอนิเมชันนานเกินไปแล้วนะเว้ยเพื่อนมึงจะทำแอนิเมชันตับเผือกอะไรเนี่ยหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง ไม่อะไรวะไม่ใช่เกมดอยเฮียเฮียเฮีย อีไออีอออหอเกมเสียงดวง อ้อหอห้องครัว กูตายเลยเนี่ย นี่มาสิ โอเคมันไปแล้วอีกครั้งเลยไป เมื่อกี้มันคืออะไรเมื่อกี้มันคืออะไร โอ้ยเกลียดกูเกลียดเกมนี้โอ้โห รีบไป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  กูไปไม่ได้ เดี๋ยวมันมีสูตรไหมอะ กูไม่โดนตรงหนามอะ ไม่โดนหนามมึงยังตายเลยนะ โอ้เกลียดอะ ไปไม่ได้โอ้ยไม่ เอาไอ้นี่ออกไอ้เหี้ย หลอด รอด ห้องครัว นี่ห้องครัวบ้านมึงอ่ะโอ้โห สยองและกูเอาเออ เมื่อกี้กูกูเป็นอะไรเมื่อกี้กูเป็นอะไร เหี้ยเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นกรุณา คนดูกรุณาสโลแล้วมาพิมพ์คอมเมนต์หน่อยขี้เกียจ ช่วยฉันด้วยมึงจะเขียนแบบนี้กูก็ไม่เชื่อมึงอะ เลขกดดัน นี่ นี่แหละกูโดนหนากูไม่ตาย เฮีย เฮียอันนี้มันเฮียอะไรเนี่ยไอเฮียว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  เฮียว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 โอ้โอ้ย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  เฮ้ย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 มึงอยากผลักกูได้ไหมพวกชิ้นเนื้อมนุษย์ไอ้เหี้ยพวกเนี้ย เอ้ยไปตัดไปก่อนนะครับโอ้ โหโอ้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 โห กูตายกูภาษาเพิ่งมาถึง เอาไหม ครั้งนี้ต้องเป็นแชมเปี้ยนแชมเปี้ยนบ้านไปดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กระโดดกระโดดกระชึบอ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 ะชึบกระโดดกระโดดโอเคกูรอด โอเคกูรอดกูมันกูรอดก็บ้ามึงดี อย่าตกอะไรของมึงโดนหนาไม่ตาย อิว อิวอิวอิว อิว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  อิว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  อิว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  อิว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  ไอ้กูจะเกลียดเกมนี้ไปถึงไหน มึงอยากให้กูเกลียดเหมือนมีเกมตำรวจเฮี้ยๆนั่นนะกูเกลียดแล้วนะไอ้เกมตำรวจเฮี้ยๆนั่นอะ ไอ้โอ้โอ้โอ้อีอีอะ อะมึงอยู่เนี่ยเหี้ยอะไรมึงมาเนี่ยกระจก ทำไมเวลากูกระโดดทุกครั้งมันต้องมีเสียงอ่อนมันต้องมีสีขาวๆด้วยอะ แบบเนี้ย แล้วกูไม่ตายกูต้องตายตอนที่กูโดนบท อะไรของมึงเนี่ยไอเกมเฮียนี่ เอ้ยกูเกลียดเกมนี้ตัดไปก่อนชนะ ก็โอเคดาต่อมา เดี๋ยวทำแบบนี้ทำแบบนี้หยุดก่อนทำไมวะโอ้โห กูต้องอ้อไปอ้าวไม่ไม่กูกำลังกลายเป็นต้มกูกำลังกลายเป็นต้มหมู อ้าวกูไม่ได้เป็นต้มหมู แต่กูได้กลายเป็นต้มผีโอ้โห เดินตัวมาใต้มุมมองนี้ไปเลย อือฮะ เกมนี้มันไม่เหมือนไอ้เกมมันนั้นเลยอะ ผมว่าเกมนี้เนี่ยเลือกศพจริงมากกว่าแล้วกูก็ตกลงไปแบบนรกแบบเฮี้ยๆว่าดอกธรรมดาไปดีกว่าแบบมโนเมิร์ดเวอร์ซัน อ๋อทางนี้ทางนี้ทางนี้ เดี๋ยวมันปีนบันไดยังไงของมึงเนี่ยไอเกมเหี้ยนี่ โอ้โห ด่าสุดยากอันนี้ยากกว่าเก่า กูรอดเฮ้กระจอกว่ะ วิธีนี้วิธีเหี้ยอะไรอ๋อ วิธีบ้านมึงดี ดีมันวิถา แบบนี้ชัดๆอุ้ยกูเกลียดว่ะ ปิดเสียงไว้เพราะกูตอนนั้นกูเล่นจอบัดแบด กูเกลียดเกมนี้ โอเค กูรอดโอเคกูรอด โอเคกูรอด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 อ๋อ เย่ในที่สุดกูจะได้ออกจากนรกนะเฮียแบบนี้สักที เย่ โหวิ่งกลับบ้านกูเคกูรู้กูกำลังจะกลับบ้าน ดีโบจะกลับไปบ้านไปหาพ่อแม่ดีโบลูกได้เวลาไปตายแล้วชิบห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 ายแล้ว ชิบหายแล้ว บาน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  yes go man I win yahoo woohoo yahoo อีอะไรเนี่ยโอ๊ยดูดิตัวคอกูจะวินหัวเอา อีสไปเดอร์อีสไลเดอร์โอ้โหสไลเดอร์ แล้วก็ไหลโอ้ย อันนี้พวกนี้ของฟรีหรือ game pass ของฟรี ของฟรีโอ้โห ชัยชนะที่แท้จริง ยูฮู บ๊ายบายลาพิซซ่า งงงมึงทำให้กูตาย แล้วเมื่อกี้กูทำอะไรเนี่ยเมื่อกี้อ่ะโอ้โห กูวิ่งแบบเร็วๆไอ้นี่มันคืออะไรทำไมกระโดดสูงโอ้โหกระโดดเท่ขึ้นแล้วโดดสูงขึ้นด้วย ชาโดว์บอลมันคืออะไรวะนั่นน่ะ โอ้โห yes yes go man กูกลายเป็นตัวเฟดกูกลายเป็นอะไรไม่รู้ กระโดดกระโดดเท่ขึ้น ไม่ได้กระโดดเท่ขึ้นหรืออะไรหรอกเพื่อนมึงตาย <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วรุ่นนี้ทุกคนเจอกันใหม่นะ จำ speed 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 เงี้ยวแบบเท่ๆเงี้ยวแบบเท่ๆเงี้ยว เมื่อกี้คือดูดเท่เพราะไอ้ชาโดว์นะใช่ไหม อุ้ยเจ๋งเจ๋งผ่าน easy มากอะทำไมเกมเมอร์คน ให้มึงรู้จะตื่นไหมวะเนี่ย รู้จะตื่นไหมวะเนี่ย อ๋อไอเชฟเฮียนั่นนี่เองมันจะมาล่ากูอีกครั้งหนึ่งบ๊ายบายเชฟเฮียมึง ไงเชฟเฮียมึงไม่ทำอะไรกูหรอก <laughs> มึงไม่ได้กินกูหรอกอ้ากูตกแบบบ๊ายบายคลิปนี้จุ๊บๆแม่งๆ